ขอความสุขสวัสดี มายังญาติโยม ผู้มีใจ ใคร่ในการปฏิบัติ วันนี้ก็จะ พูดถึงเรื่อง อ่าของการ เข้าถึง เข้าถึงตัวรู้ หรือว่า เข้าถึง ความดับ ถ้าพูดง่ายๆก็เราอาจจะพูดกันว่านิพพานก็ได้ นะ ซึ่งพระอาจารย์เคยพูดไปในคลิป ก่อนๆนั้นเราว่า ในระบบปฏิจจสมุปบาทซึ่ง มันจะมีตัวเชื่อมต่อระหว่าง ธาตุรู้อยู่นี่ก็คือ ฝั่งเวทนากับฝั่งสังขารนะ เหมือนอย่างอันนี้สังขารอันนี้ก็เป็นเวทนา ก็คือ จิตกับมโน นะ สมมติว่าตัวพระอาจารย์เนี่ย เป็นตัววิญญาณ ฝั่งสังขารก็คือใจ อ่า ฝั่งฝั่งจิตนี้ก็คือธรรมอารมณ์นะ ซึ่งเราสามารถที่จะเข้ามาได้ทั้งสองทางเลย อ่าวันนี้ก็เลยจะมาอธิบายให้ฟังกันว่า อ่าเพราะบางคนเนี่ย อ่าบางท่านบางสำนักท่านก็กำหนดเอาที่สัมปชัญญะเป็นใหญ่ คือความรู้สึกตัวเป็นใหญ่ อ่าแต่บางที่ท่านเอาในเรื่องของสติเป็นใหญ่ จริงๆแล้วมันก็ เรียกว่ามันขาดกันไม่ไม่ได้เนาะ สติสัมปชัญญะเนี่ย ถึงเราจะใช้สัมปชัญญะมันก็มีสติ อ่อนๆอยู่ อ่าไม่ใช่ว่ามันจะขาดตัวไปเลยทีเดียวนะ ทีนี้จะมาพูดถึงเรื่องของสัมปชัญญะ อันนี้พูดถึงเรื่องของสัมปชัญญะภายในนะ ว่าทางกายนั้น อ่า ก็คิดว่าน่าจะเข้าใจแล้วล่ะเพราะว่าก็มีมีสอนกันเยอะแม้แต่การเดินจงกรมการ อ่าปฏิบัติ แบบเคลื่อนไหวอันนี้ท่านก็ จะสร้างสัมปชัญญะในทางกาย นะ สัมปชัญญะก็คือความรู้สึกตัว แต่ทีนี้เราเอาความรู้สึกที่เป็นตัวเวทนาเลย คือความรู้สึกที่จิต นะ จิต เอาความรู้สึกที่จิตเลย นะ ถ้าเราจะเข้าถึงตัวรู้ทางด้วย สัมปชัญญะเนี่ยสัมปชัญญะเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะ เพราะว่าสัมปชัญญะเนี่ยเป็น เป็นขอบปากแห่งพระนิพพานเลยทีเดียว นะ คือเรา อาจจะใช้ ความรู้สึกตัวเนี่ย ความรู้สึกที่ใจของเราเนี่ย ที่มันนิ่งๆอยู่เนี่ย นะ เรา ลองมองดูลงไปลึกๆมากกว่านั้นสิว่า ใครเป็นผู้มารู้ว่ากำลังรู้สึกตัวอยู่ นะ และความรู้สึกตัวตัวนี้แหละที่เรียกว่าจิตนี่แหละ ภายในของมันมันมี อ่า ตัณหามีอวิชชาตัณหาอุปาทานอยู่มีอนุสัยอยู่ นะมันนิ่งแต่มันมี อนิสัยที่นอนเนื่องอยู่ในสันดานอยู่ นะมันเป็นนิ่งที่ไม่บริสุทธิ์มันกักเก็บข้อมูล อ่าทั้งบาปทั้งบุญนั่นแหละ อยู่ในอ่าอยู่ในจิตเนี่ย นะ มองอ่าเราอยู่นิ่งๆจิตที่นิ่งๆอยู่ นะ ทีนี้ อ่าจิตนี่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะอารมณ์ของเรามันมีการเปลี่ยนแปลงได้บางครั้งก็นิ่งๆบางครั้งมันก็เกิดอารมณ์ ชอบและไม่ชอบ นะ คอยดูนะ เวลาที่มันชอบ มันก็จะเกิดการผลักดัน ผลักดันออกมาเพื่อที่จะมา ปรุงแต่งอีกทีหนึ่ง คือมันจะส่งข้อมูลให้กับ ตัวมโนทวารหรือตัวสังขารนี่แหละ นะ เวลาก่อนที่เราจะคิดปรุงแต่งเรา สังขารที่เราจะคิดปรุงแต่งมันจะมันจะทำยังไง มันเป็นนึกเอาไง นั่นแหละ ที่ที่เราเรียกว่าเห็นสัญญาเห็นสัญญาจริงๆเราไม่ใช่เห็นสัญญาหรอก มันเป็นมโนที่มันเป็นนึกเอาข้อมูลเก่าๆที่ฝังอยู่ในจิตของเราน่ะ ออกมาปรุง นะ เราจะเห็น นะแต่เรายังไม่เรายังไม่ไปไปเน้นที่การปรุงแต่งนะ เราเน้นที่ ความอยาก จิตมันเป็นอารมณ์ นะก็คือเวทนาขันธ์เวทนาสัญญานั่นแหละเป็นธรรมที่อยู่ในจิต จิตแสดงตัวออกมาด้วยการเป็นอารมณ์รู้สึกเนี่ยความรู้สึกนะ อ่า ถ้ามันรู้สึก ชอบอ่า มันก็จะอยากคิดแล้วอยากปรุงแล้ว รู้สึกไม่ชอบมันก็อยากปรุงอีก นี่แหละเราจะเห็นความอยาก นะ เราจะเรียนรู้ที่ความอยากนี่แหละ อ่า แล้วก็สังเกตดูว่าตัวที่มารู้ความอยากอีกทีนึง อ่าตัวธาตุรู้ที่แท้จริงนั่นแหละ อ่า ให้มันแยกกันอยู่ระหว่างไอ้ ไอ้รู้ธาตุรู้กับอ่า ตัวอยากเนี่ย ให้เห็นให้ให้ให้มันแยกกันแบบชัดเจนนะ ให้ศึกษาให้แยกออกอย่างชัดเจน อ่าแล้วมันจะเข้าใจว่า อ่าจากที่มันเคยจากที่ธาตุรู้เคยมาหลง มาหลงในอารมณ์เนี่ย เออ เมื่อมันรู้ความจริงแล้วว่า เออมันไม่ใช่ตัวของมันเองเนี่ยมันจะแยกกันออกไปเรื่อยๆแยกออกไปเรื่อยๆนะ จิต ก็จะค่อยๆ ถอยออกมาเรื่อยๆนะ อย่างที่เคยบอกว่ามันอมมันอยู่เงี้ย นะ มันไม่ใช่มันอยู่ห่างกันอย่างนี้นะมันอมกันอยู่อย่างนี้เลยอ่าเดี๋ยวตอนหลุดจะเห็นเองนะมันจะเกิดญาณเห็นสว่างแจ้งข้างในเอง นะมันอมกันอยู่อย่างนี้ระหว่างจิตกับ วิญญาณน่ะ นะ เนี่ยข้อมูลตรงนี้มันจะเอาออกไปปรุงแต่งนะ นะ ถ้าเรารู้ เราเข้าใจมันน่ะ มันจะค่อยๆถอยออกมาเรื่อยๆถอยออกมาเรื่อยๆในที่สุดมันก็จะหลุดนะเมื่อหลุดแล้วก็จะ สลายไปนะ การสลายการทำลายตัวเองนี่แหละการดับไปนี่แหละเรียกว่านิพพาน นะ นี่มันเข้าง่ายนะ อ่า ศึกษาตรงนี้เราให้ชัดเจน ระหว่างอารมณ์กับธาตุรู้เนี่ย เพราะตัวอารมณ์คือตัวจิต อ่า เวทนาสัญญาเป็นธรรมในจิตนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจิตมันมีแต่ชื่อมันก็คือเวทนากับสัญญาที่ฝังอยู่ในวิญญาณเนี่ยมัน มันอมกันอยู่เนี่ย วิญญาณรู้สิ่งใดมันก็เป็นอาหารของจิต อ่า เมื่อเวทนาสัญญามัน เอ่อมาฝังอยู่ในวิญญาณแล้วมันก็เลย มีพลังบังคับวิญญาณให้ ให้วิญญาณหลงตามไปนะ เวลามันมีอารมณ์อะไรวิญญาณก็นึกว่าตัวเอง เป็นผู้มีอารมณ์ชอบอารมณ์ชังนึกว่าเป็นตัวเอง อ่า แต่พอเรา ศึกษาไปเรื่อยๆเนี่ย เรารู้ไปเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยๆ อ่าสังเกตไปเรื่อย อ่ามันจะรู้แล้วว่า เอออารมณ์ก็ อันหนึ่ง ธาตุรู้ก็อันหนึ่ง นะ แล้วมันจะอ่าความยึดมั่นถือมั่นของเราน่ะ จากที่ธาตุรู้มันไม่เชื่อกับอารมณ์เนี่ย อ่ามันจะลดน้อยลงมันจะคือคือมันคลายตัวออก นะมันจะคลายตัวออกเรื่อยๆอ่าในที่สุดก็หลุดออกนะ หลุดออกไปเมื่อมันหลุดออกไปเนี่ยจิตเนี่ยถ้าหลุดออกจากวิญญาณแล้วเนี่ยอยู่ไม่ได้นะ มันจะตั้งอยู่ประมาณเอ่อสิบนาทีหรือสิบกว่านาที อ่าแล้วแต่บุคคลบางคนก็ห้าหกนาทีก็มีอ่าแต่ยิ่งตั้งได้นานเราก็ยิ่งจะศึกษาได้อย่างชัดเจน นะ มันเคย วิญญาณไปรู้อะไร สัมผัสอะไรมารู้อะไรมาเนี่ยจิตมันก็จะ เอาตัวนั้นแหละ เป็นอาหารด้วยนะ มันก็เลยต่อเติมภพชาติอยู่ตลอด นะเมื่อมันออกไปแล้วเนี่ยมันอยู่ไม่ได้มันตั้งอยู่ไม่ได้ ทีนี้การที่ จิตออกมาแล้วเนี่ยบางคนมันวิ่งเข้าวิ่งออกนะ นะ บางคนนี่วิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออก ในลักษณะนี้เป็นผู้ที่มีธรรมชั้นสูงแล้วนะ เรียกว่าใกล้ที่จะหลุดพ้นเต็มทีแล้ว แต่มีครูบาอาจารย์ที่เป็นนักปฏิบัติติดอยู่ตรงนี้เยอะ หรือว่าเป็นฆราวาสก็ดี จะติดอยู่ตรงนี้เยอะ เห็นจิตวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออก แต่ไม่สามารถที่จะทำให้มันดับไปได้ อันนี้ทุกข์มากท่านว่าเป็นความทุกข์ของพระอนาคามี ทุกข์เพราะอะไร ไม่ใช่ทุกข์เพราะธรรมนะ ทุกข์กลัวว่าตัวเองจะตายก่อน นะ เห็นอยู่แต่ไม่มีปัญญาออก วันนี้จะบอกเทคนิคง่ายๆให้ ท่านใดก็ตามที่เห็นจิตมันหลุดออกมาแล้วเนี่ยมันวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออกเนี่ย สาเหตุที่มันวิ่งเข้าไปเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเวลาที่มันออกมาแล้วเนี่ย ท่านไม่ได้เอาสมาธิยันเอาไว้ นะ พอเห็นมันออกมาแล้วท่าน ไปตกใจแล้วไปคิดหาว่าเออมันมาอย่างไง อันนี้มันออกมาอย่างไงมันมีต้นสายปลายเหตุมาอย่างไร ท่านไปใช้ความคิดเข้าไปปรุงแต่งเพื่อที่จะศึกษามัน ท่านสงสัยที่มาของมัน นะมันก็เลยวิ่งกลับเข้าไปอีก เพราะความคิดนั้นเป็นตัวอาหาร <laughs> มันวิ่งวิ่งกลับเข้าไปอีก ก็จะเป็นอยู่ลักษณะนี้แต่ถ้ามันหลุดออกมาแล้วท่านต้องนิ่ง ใช้สมาธิเพ่งอย่างเดียวไม่ต้องไปหาเหตุผลว่าหลุดมาได้ไงเพ่งไว้ก่อน นะ เรียกว่าเป็นอารมณูปนิชฌานนั่นแหละ อ่าเป็น แล้วก็มันจะเห็น อ่าเป็นอารมณูปนิชฌานเพ่งเอาไว้ ไม่ต้องคิดไม่ต้องขยับเคลื่อนจนกว่าว่า ในที่สุดแล้วเนี่ย มันไม่ได้อาหารจากตัววิญญาณเลยมันก็จะ สลายไป นะ เป็นลักขณูปนิชฌานก็คือเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นอนัตตามันทนอยู่ไม่ได้แล้ว ก็สลายไป นั่นแหละความจบสิ้นสงสัยมันมันมันอยู่ตรงนี้ มันไม่รู้จะสงสัยอะไรอีกมันสิ้นสุด มันเป็นที่สุดของขันธ์ห้าที่สุดของขันธ์ห้าก็คือที่สุดแห่งทุกข์ นะ ท่านจะเข้าทาง ทางจิตก็ได้ทางเนี่ยแหละทางทางทางความรู้สึกเนี่ยทางเวทนาเนี่ย ดูที่ว่าความรู้สึกเนี่ยคอยคอยดูว่ามัน มันจะส่งข้อมูลไปที่มโนทวารจะส่งข้อมูลไปให้สังขารปรุง อ่าเพราะว่าข้อมูลทั้งหลายแหล่เนี่ย เราจำอะไรมาเนี่ยมันก็อยู่ในจิตนี่หมด จิตส่งข้อมูลออกไปให้สังขารปรุง นะสังขารปรุงเสร็จมันก็วนกลับมาที่จิตอีก อ่าเรียกว่าเป็นวัฏฏะเลยแหละวัฏฏะสงสารนะ อันนี้เป็นการเข้าแบบ ทางสัมปชัญญะ ทีนี้ถ้าจะใช้สติแรงล่ะ ถ้าฝ่ายที่ปฏิบัติแบบสติ มันก็ไม่ต่างกันหรอกเพราะว่า ข้อมูลที่ตัว มโนนะมันเอาไปปรุงน่ะ มันก็เอาข้อมูลมาจากจิต นะ เอามาจากสัญญา นะ แต่ว่าหลักการปฏิบัติมันจะแตกต่างกันอยู่หน่อยนึงคือว่า ท่านจะต้อง อ่าฝึกสติให้มันจับความคิด จนมันเกิดความชำนาญ อ่า จนมันทันตัวตัวที่มันปรุงแล้วน่ะ คือ เราจะย้อนย้อนกลับเข้าไปหาจิตอีกนั่นแหละ นะย้อนจากการคิดการปรุงอ่ะคือมันคิดปุ๊บ เห็นปุ๊บมันก็ดับนะคิดปุ๊บเห็นปุ๊บก็ดับ ในที่สุดเนี่ย สติเราเนี่ยมันทำงานไวขึ้นเรื่อยมันถี่ขึ้นเรื่อยความคิดก็ มันจะสั้นลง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 หดเข้าหดเข้า จนในที่สุดมันก็จะไปเห็นตัว อ่า ตัวสัญญานั่นแหละตัวจิตนั่นแหละตัวตัวสัญญาที่ที่มันจะโผล่ออกมาจากจิตนั่นแหละ มันจะกำลังจะโผล่ เอาข้อมูลมาป้อนที่มโนเนี่ย อ่ะพอมันพอมันชนกันปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดสว่างจ้าแล้วแล้วจิตมันจะ หลุดกระเด็นออกเลย แล้วก็ทำอย่างที่ว่าแหละเพ่งไว้ก่อน หรือบางคนนี่ไม่ต้องได้เพ่งหรอกเพราะว่าถ้าถ้าเกิดสติแรงเนี่ย อ่า มันก็จะเกิด ระเบิดไปเลยอย่างนี้ก็มี นะ นี่แหละอาการอาการที่มันเป็นอย่างนี้น่ะ มันไวมากมันเป็นขณะจิตเดียวแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปบอกได้ว่าเป็นญาณเป็นวิชาเป็นปัญญาเป็นอาโลโก เป็นวิมุตติญาณเป็นญาณทัศนะ มันเป็นอันเดียวกันหมด เออ ท่านจะไปเปรียบเทียบใส่อะไรก็ได้ นะ มันพลึบทีเดียวก็สว่างจ้าขึ้นทีเดียว เออมันไม่ได้ไปไล่ทีละขั้นตอนทีละขั้นตอน เหมือนอย่างที่ปริยัติท่านบัญญัติเอาไว้หรอก อ่า มันเป็นอันเดียวกัน ปัญญาก็อันเดียวกันกิเลสก็อันเดียวกัน เออ ตั้งแต่ ความโกรธน้อยๆไปจนถึงอวิชชาหัวหอกมันนั่นอันเดียวกัน เกิดขึ้นในฐานเดียวกัน เนี่ย ให้เดินตามนี้แหละ อ่า ท่าน รับรองว่ายังไงก็ต้องทำได้ อ่าเป็นวิธีการที่ทำไม่ยาก อันนี้เป็นการอธิบายแบบข้างใน สุดๆแล้ว นะ ในคลิปต่อๆไปนี้บางทีอาจจะเก็บรายย่อยเกี่ยวกับ ผู้ปฏิบัติใหม่มั่งเพราะว่าพูดในส่วนลึกนี่ก็ หลายหลายคลิปก็คงพอจะเข้าใจในจุดนี้ เนาะแต่สำหรับผู้ปฏิบัติใหม่นั้นอ่ะจะยังดูไม่ออกเลย นะอันไหนเป็นสังขารอันไหนเป็นวิญญาณอันไหนเป็น สัมปชัญญะเป็นสติ อันไหนเป็นจิตอันไหนเป็นมโน คือ จะไปเน้นเอาความรู้สึกทางกายก่อนนะจะได้ผู้ผู้ใหม่ก็จะได้ ค่อยๆเดินทีละก้าวทีละก้าวไต่ไปทีละก้าว สำหรับผู้ยาก แม้แต่พระพุทธเจ้าสอนธรรมพระองค์ก็ยังจำแนกแยกแยะคน เปรียบเสมือนบัวสีเหล่า เพราะฉะนั้นเราจะเป็นจะไปสอนเอาตั้งแต่ นะ บัวที่เตรียมรับอรุณเลยก็ไม่ได้ นะก็ต้องแบ่งๆกันไป คลิปก็จะทำเอาไว้เรื่อยๆแล้วก็ ให้เลือกดูเลือกฟังเอา นะ ฟังที่นี่ด้วยฟังครูบาอาจารย์องค์ไหนที่ท่านคือ อ่าที่ท่านเทศแล้วเราพอจะจับหลักได้แล้วก็เอามาเอาความรู้เหล่านั้นนะมาให้มันมาเป็นปัญญาสมบัติของเรา อย่าเอาสำนักนั้นมาเถียงสำนักนี้สำนักนี้ไปเถียงสำนักนั้น ท่านไม่เห็นหรอกว่าเวลาที่ท่าน ไปปรามาสคนอื่นน่ะ นั่นแหละท่านกำลังปรุงอยู่นะท่านเห็นไหมท่านท่านท่านแทนที่แทนที่จะดูที่นี่ อารมณ์เกิดขึ้นแทนที่จะดูที่อารมณ์ ความปรุงเกิดขึ้นแทนที่จะดูที่ความปรุง นะ กับ ออกไปข้างนอกหมดเลยวิญญาณก็วิ่งตามออกไปเลย นะ เหลือแต่ซาก เมื่อสังขารไปวิญญาณก็ไปแล้ว ถ้าทำอย่างนี้ก็เสียเวลาไม่ไม่มีประโยชน์นะ ก็อยากให้ถ้าเราจะปฏิบัติจริงๆอ่ะท่านบอกว่า ให้อยู่คนเดียวให้กินคนเดียวให้อาบน้ำคนเดียวให้นอนคนเดียว ทำอะไรอะไรให้ทำคนเดียว เข้าใจความหมายไหมครับ ก็คือว่า ทำอะไรก็ทำกับคนอื่นนั่นแหละอยู่กับสังคมนี่แหละปกติ แต่ว่าใจเราเนี่ยให้เรารักษาอยู่ตลอดไม่ให้มันไปเพ่นพ่าน ไม่ให้ไปร่วมกับร่วมกับเขา ทำงานกับเขาแต่ใจไม่ออกไปพานเขา ไม่ออกไปแวะแว้งไปกัดไปแว้งเขา เออ ใครจะดีก็ทำไป เราจะดีจะชั่วเราก็ทำไปเขาจะดีจะชั่วก็ทำไป ทำร่วมกันแต่ดูที่ใจเรา อันนี้แหละถึงเรียกว่าเป็นนักปฏิบัติธรรมแล้วท่านจะปฏิบัติธรรมได้ทุกเวล่ำเวลา นะไม่ว่าจะทำงานอะไรอย่าไปอ้างว่างานยุ่งงานยาก อ่ายิ่งงานยากยิ่งเห็นความคิดยิ่งดียิ่งเกิดปัญญา นะ เห็นความคิดบ่อยๆนั้นแหละเป็นการเจริญสติ ถ้าวิ่งตามความคิดเราเป็นปัญหา แต่ถ้าเห็นความคิดแล้ว ไม่ตามความคิดไม่ เห็นความคิดแล้วเป็นปฏิบัติสติเป็นปฏิบัติกับความคิด นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรม อ่ะมันอยู่กับเรามันไม่รู้ก็ให้มัน ถ้ามันรู้ไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปดิชาตินี้เออก็ให้มันตายคากันไปเลย อ่าพระพุทธเจ้าก็บอกกับพระภิกษุอยู่นะว่า เออให้เธอทำอยู่อย่างนั้นนะ ยาวะชีวังตราบทั่วตราบชั่วชีวิต ของเธอ ท่านพูดอย่างนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรายังไม่ไปถึงที่สุดเนาะชีวิตเราเนี่ย ทำอยู่กับสิ่งนี้นะ ยังไงก็ต้องได้กำไร นะท่านได้กำไรแน่นอน ในศาสนาพุทธนี้ นะ บางคนนี่ คือ มีวัยรุ่นมีหนุ่มๆสาวๆนะ บางส่วนที่ ว่า ศาสนาพุทธนี่สอนอะไร เราก็ทำตามหมดไม่เห็นแก้ทุกข์ได้เลย ฟังเทศก็แล้ว ทำบุญก็แล้วรักษาศีลก็แล้วไม่ตอบโจทย์เขาว่า แก้ทุกข์ไม่ได้ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ต้องการลงมือปฏิบัติเพื่อให้สภาวะจิตใจมันเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ว่าฟังหูไว้หู ถ้าสภาวะใจของท่านไม่เปลี่ยนยังไงทุกข์ของท่านมันก็ต้องถมอยู่ดีนั่นแหละ อ่า นี่แหละคนเข้าใจศาสนาพุทธผิด นะเวลาฟังธรรมก็ไปฟังธรรมแต่เรื่องโอ้ยอานิสงส์จะได้ไปเกิดเป็นเทวดา เออรักษาศีลจะได้เกิดมาสวยมางามมีทรัพย์โภคสมบัติเยอะแยะมากมาย ท่าน ท่านฟังเอาโลกอย่างนั้นท่านฟังเอาโลก ท่านไม่ได้ฟังเพื่อที่จะสละโลก อ่า เพราะฉะนั้นแล้ว มันจึงไม่ได้ผลในเรื่อง ที่ว่าศาสนาแก้ทุกข์ไม่ได้ อ่า ถ้าฟังแล้วปฏิบัติมันจะเกิดปัญญาภายในเนี่ยมันถึงจะแก้ได้ อ่าเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องของพวกนี้ เป็น เรียกว่าเป็น อะไรล่ะ เป็นอาหารไว้สำหรับหล่อเลี้ยงวัฏฏะ อ่า เพื่อไม่ให้ทุกข์ให้ยากเวลาเราเกิดมาจะได้มีอยู่มีกินมีที่อาศัย โรคภัยไข้เจ็บก็มีน้อย อันนั้นอ่ะอันนี้พระพุทธเจ้าก็บัญญัติไว้เพื่อที่จะป้องกัน ความทุกข์ส่วนหนึ่ง นะเพราะปกติสัตว์เกิดมานี่มันทุกข์อยู่แล้ว อ่าเห็นไหมสัตว์เดรัจฉาน ตามบ้านตามช่องอ่ะ วัวควายกินหญ้าแดดแดดร้อนเนี่ยก็ยัง อ่าก้มหน้าก้มตา นี่แหละผลของทาน นะ เห็นไหม มันก็ต้องเกิดมาทุกอย่างนั้นแต่ถ้าเราทำตามสิกขาทั้งสามเนี่ย อ่าทานศีลภาวนาเนี่ย มันแก้ทุกข์ได้เป็นขั้นเป็นตอนเป็นลำดับลำดับ ดังนั้นถ้าอยากจะแก้ทุกข์แบบฉับพลันเลยเนี่ย ต้องเข้าสู่การ ภาวนา นะ ถึงจะรู้ว่าศาสนาพุทธนั้นตอบโจทย์ได้จริงหรือไม่จริง นะ คลิปนี้ก็ คงจะฝาก คุณญาติคุณโยมนักปฏิบัติทั้งหลายผู้ใคร่ในการศึกษาไว้แต่เพียงแค่นี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ